ตอนผักเต็มหม้อ ไก่เคืองขา เรียบร้อย ต้มแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย คำเขานี่บ่ทันได้ว่างอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้านำกัน
มาเด้อ
มื้อนี้อ่อมไก่ใส่ผัก เต็มหม้อเลย
แซ่บหลาย
มาเด้อพี่น้อง เจ้าพี่น้อง อันนี้ไข่ห้างได้พี่น้องได้เนี่ย ไข่ห้าง 15 หน่วย ไข่ 18 หน่วย
อ่อมไก่ใส่ผักอีหยังเนี่ยจอย
ฮะ ใส่ผัก
ผักบักพริก
ใบบักพริก
ใบพริกอีหยังก่อเพิ่นเอิ้น
ใบพริก ทางเหนือเพิ่นเอิ้นใบบักพริก แต่ทางอีสานบ่ฮู้ว่าเป็นผักอีหยัง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ
แจ่วปลาแดกไงพี่น้อง แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าบอง
ลูกโดด
อ้อมมันนี่ผักนี่แซ่บๆ ตอนนี้คำเขามีแต่ตอนไก่อยู่แล้ว ครับ ไข่ในห้างพี่น้อง
เฮ้ย ไข่เขา ไข่เขา มันมาไข่ห่างๆ เพราะว่ามันยังไม่แมบไม่ใช่เหรอ
ครับ
แมบไป
ดีจ้า
มันแมบเริ่ม
เอ้ย พาแซ่บมาเลยจ้า
แมบมันคือว่ามีตัวหน่อย
ฮะ
แมบคือ
ใครจะ
กินข้าวกับอ่อมไก่พี่น้อง กินข้าวอ่อมไก่ใส่อันใบบักพริก ไม่จ้าว่าไข่ห่างๆ ไข่เขาพี่น้อง ไข่เขา มาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกัน
ไข่มันไม่บอกเลยเป็น
เมื่อวานนี้บ่ได้ออกคลิปเลยพี่น้อง จักยากอีหยังยากอีหยัง ไปธุระอยู่เมืองเลยจ้า
ไข่ 19 หน่วย
ไปธุระเมืองเลย
บ่จังไหม
บ่ซี
มีสี่ตัว ก็บ่หน่อย มันหนาวอะ
มันหนาว อากาศมันหนาว ถึงไก่ผูตอนนั้นเป็น
เบบี้อยู่ เป็นไก่น้อยเนาะ เจ้ายามันกินไป
ไปกินน้ำแหน่ กินผู้เดียวอะไรเหรอ เลยผัก เรื่องยาบักพริก อ่อมใส่ปลาไหลยังเสียบเนาะ อาจารย์เนาะ
เนี่ย สองตัวตายเปียกเขาอยู่ในคู่เนี่ย
อื
โอ้ ก็ว่าจะเอานั่นล่ะ ก็ว่าจะเอาเอียนไปปล่อย
เขาเอาขึ้นแล้ว
ทำพังคิดได้ไหม ว่าจะเอาเอียนไปปล่อย มันหน่อยตัวมันบ่ค่อยกินเลยพี่น้อง ก็สิได้ปล่อย
ปล่อยมันใหญ่ก่อนสิล่ะ
ผักนี่มันแซ่บดีนะในมันแซ่บในไปบ้านไปเนาะ
ไม่ถุงหมกเขียวเถอะ
นี่เห็นไหม
เอาไปกาวันหมองหึมๆน้ำ ออมจะไก่บ้านทั้งแซ่บยาย
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
ผักอะ เด้อ
น่าจะ
ความแซ่บหลายๆ ผัก
เอาอย่างไรผักบักแข้งแน่
ใส่
บักเขือแน่
แต่มีบักแข้งใส่หนึ่ง
แข้งแน่ บักเขือแน่ เห็ดนางฟ้าแน่ เห็นว่าใช้เนื้อเพิ่นใช่ไหม
ยอดพริกอันนี้สิออกรสชาติแบบขมๆ อำลำจังหน่อยพี่น้อง
ขมปุยลุย
ขมปุยลุย บ่าวขอว่า ขมปุยลุย
ยังรู้สึกว่าขม
แซ่บปุยลุยเหรอคนเรา
น้ำหกต้มมาเพื่อนนะ แข็งแน่
ป้าเจียวบักแข้งอยู่บ้านยายมื้อวานเนี่ย
บักเพื่อนเนี่ยยำยังนี่เงาๆ ยายมันเป็นไหม
เป็นอยู่
ใส่ปุ๋ย มันต้องใส่สองมือหยอด สองมือหยอด
มาเลี้ยงไปสมุทรปราการมาพี่น้อง ยายแวงซื้อมากำหนึ่งทอดแค่ในเวียงล่ะ 50 บาท พี่น้องไปช่วยที่บ้านนั่นสิ
ทั้งซื้อทั้งเก็บ ทั้งกินทั้งเก็บ
อยู่บ้านเขาทั้งบ่ได้ซื้อทั้งปลอดสารนะพี่น้อง อันนี้กำลังดกหยำยางพี่น้อง รุ่นนั้นเบิดแล้ว
ไอ้เจ้าบ่ นี่ว่าไปกินน้ำหมู
บ่ว่า มากันแตกปุ๊หอมหุ้ย
โอ้ ไปวันสามหน่วย 50 บาท หรือสองหน่วย 50 บาทนี่ครับ เขาเอามุดน้ำไหมยาย เขาเอามุดน้ำแล้วก็ไปตากแดดให้มันเน่าไหมยาย
อย่างอะ ไข่อะ
ไข่ ไข่ ไข่ห่างๆ เหมือน เอา ก็ว่าผักแซ่บ ตอนไก่ก็ว่ายังแต่ตอน
แม่ยังมากอดขาได้แม่เด้อ
ผักแซ่บๆแผ่นตอนไก่แมงตอน
ปล่อยนะ
เดี๋ยวคุณหนึ่งเด้อ
หึ
คุณหนึ่งเด้อ
โอเค
มันรู้อยู่ดอกนา
แบบว่าผักมันกำลังแซ่บมันเพิ่มไปเรื่อย เห็นยังไง
มันบ่มีแนวไปมันตัดผมเห็นได้นะ
จะเก็บยังไปสั่งตัดผมได้แล้ว
ตาหลดเลยบ้าง
ตัดบ่ได้เอาเดียวงามหรือว่าแต่มันต่ำลงหันลงดอกเขาดอก จะให้เขียนกูก็ย่านกูไปบ่ได้บ่ได้ฮอด ตัดมันต่ำลงซื่อๆดอก
มันจะปลูกตัดไปตัดมาจนตัดเป็นยา จะไปจะไม่ทราบมีปลูกปะ ตัดผมเนี้ยเถอะพับจะหันกันอย่างไรก็ว่า นี่ เดี๋ยวนี้ซื้อแบตเตอรี่มาอย่างเงี้ย เราเรียกของเราเลย
ไปพูดนะ ไม่
แล้วมัน
เจ้าอิ่มมาสิ โอ้ลืมเบื่อพี่น้องพี่น้องป้องสายไม่กินของ
แซ่บเลย
ข้าแต่นี่อะไร
ไอ้จ้อยพี่น้อง
มาได้อพี่น้องเลย
ใส่เอาใส่เอาใส่เอา
มันจะลืมเลย
เอา มือส้น
เปิดสิไม้อยู่
เอาได้อพี่น้อง มัดละ
ไม่ละ
ตามบักไง กินยังกับแซ่บทั้งเย็นนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่ผักออมแซ่บเลย แต่บัตรตอนไก่ปะ
เมื่อดูนี่บ่หมดแต่อันเดียวไงพี่น้องเจ้าปลาแดก
เบิดแต่แก้ว
บ่กล้าคุย
มันแดงอะไรเนี่ย
มันจะเหนียวปลาเลย
อากาศหิวขอพี่น้อง บ่เอิ้นบ่สนใจเลย
กินเช้าก็หิวเช้า
กินแล้วก็หิวยัง กินเที่ยงก็หิวเที่ยง แต่ว่าหิวตลอดเวลาแม่นบ่
พอเวลากินมันหิวเลย
มันแก้วเวลาพี่น้องไฟมืดสลัว
ส่วนสุดเอาครับเจ้าปลาแดกอะ
หาจอยสดเลย
ไผมักตอนก็บอกมันกินที่ตอนแจ่วปลาแดก เอา ส่งไปตามบ้านอะไรยังไงมาเงี้ยวเงี้ยวอยู่
มันบ่กิน กินรสนะ
ตาใส่ปลาเขานี่ มันมีคุยอย่างนี้นะ เอาไปยังบ่ เอาไปยังบ่
นั่งอยู่เจ้ามึง นั่นนะ
เกลี้ยงละพี่น้องเอ้ย มีแนวเหลือ
ไปผิงแดดพุ่นมึง ว่าคั่นมึงนอนแดดดอก
เจ้าก็เอาผ้าซัก เจ้าก็เอาผ้าไปใส่เครื่องไว้ แล้วก็เลยไปเล่นน้ำเนาะ
เอาเส้นนี้ก็สิลาพี่ลาน้องละพี่น้องอะ
เอ้า
ไอ้จอยคะได้กิน เบิดแล้วเนาะ จักสิอยู่อีหยัง
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ มื้อนี้ เดี๋ยวลากัน พ้อกันหลังไมค์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ข้าวแซ่บๆ ครับ
ขอบคุณที่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามยายเวียงเด้อจ้า แม่เวียงพาแซ่บ ช่องหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า คลิปนี้หวัดดีจ้า